สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคนที่เฮงเฮงเท่านั้นที่จะได้ดูนะท่านผู้ชม ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ก็คือพระนอนนะท่านผู้ชม เรามาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอโชคขอลาภ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมนะที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาขอครั้งแรกนะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราก็มาขอโชคขอลาภ กับพระองค์ท่านนะท่านผู้ชม มาดูซิว่าวันนี้เนาะ เรามาขอตัวเลขครั้งแรกนะท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวอะไรเนาะ แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็นธูปเสี่ยงทายของแอดมินนั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ กับพระองค์ท่านนั่นเองนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าตอน9 โมงนะท่านผู้ชม สำหรับที่นี่ที่บ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาขอโชคขอลาภกับพระองค์ท่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขเนาะที่เรามาขอนั่นเองนะท่านผู้ชม เรามาขอครั้งแรกนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูซิว่าตัวเลขจะเข้าจะเฮงจะปังเหมือนกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดที่แล้วรวยยกช่องนะท่านผู้ชมหากใครที่ได้ดูคลิปของแอดมินทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะเพราะเราให้ถูกทั้งบนและล่างกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เนาะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ตัวเลขตัวอะไรกับเรานะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชม9 โมงเช้าแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับ ที่นี่นะท่านผู้ชมนะอากาศค่อนข้างเย็น ถึงหนาวกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูว่า ตัวเลขทั้งหมดนี้จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะ3ตัวตรงๆ กับพระองค์ท่านที่เรามาขอเป็นครั้งแรกนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศเย็นมากนะท่านผู้ชมลมเย็นสบายเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ แอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองนะท่านผู้ชม สำหรับคนดวงเฮงและคนที่เฮงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะที่ต้องดูช่องนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาขอท่านเป็นครั้งแรกเนาะ กับตัวเลขเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขตัวที่2ตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะด้านบนเป็นเลข6นะท่านผู้ชมซึ่งออกมาแล้วเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ บรรยากาศที่นี่ยามเช้านะท่านผู้ชมอากาศเย็นสบายนะท่านผู้ชม ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนัชกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงเราเก็บบรรยากาศพร้อมทั้งตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะพา เดินเล่นก่อนนะท่านผู้ชมเนาะดูนู่นดูนี่ภายในวัดกันก่อนนะท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สีสวยจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะไม่มีเมฆเลยนะท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สีฟ้าฟ้ากันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม สวยงามอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงที่เราเก็บมาฝาก ในวันนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บภาพบรรยากาศดีๆสวยๆแบบนี้มาฝากนะท่านผู้ชม ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านนู้นเป็นแม่ตะเคียนทองปทุมทองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่อยากดู การขอหวยกับแม่ปทุมทองก็เข้าไปดูนะท่านผู้ชม ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองซึ่งเป็นคลิปแรกของเรานะท่านผู้ชมนะในวันนี้เนาะซึ่งเราไปขอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูนะท่านผู้ชมเนาะ ในงวดประจำวันที่16 ธันวาคม 2564 นั่นเองนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆยามเช้าแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมเนาะ ได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งตัวเลขเด็ดๆนะท่านผู้ชมกับตัวเลขทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เผื่อหลายๆคน เขาจะได้มีโชคมีลาภกับเราไปด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวเลขนะท่านผู้ชมนะตัวที่2ออกมาแล้วนะท่านผู้ชม6 6นะท่านผู้ชมเนาะ เลข6มาแรงท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมด้านบนเป็นเลข6เนาะตัวที่2ก็เป็นเลข6ด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ อย่าลืมก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ ลมแรงนะท่านผู้ชมเนาะลมแรงลมเย็นนะท่านผู้ชม ช่วงนี้เนาะ กับช่วงสายๆของวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขออกมาครบทั้ง3ตัวแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันเนาะว่าตัวเลขที่เรามาขอพระองค์ท่าน ทั้ง3ตัวจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมที่วัดบ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชม ตัวเลขออกมาครบแล้วนะทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าตัวเลขจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ออกมาครบทั้ง3ตัวแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ6 6 7นะท่านผู้ชมเนาะ6 6 6 7 7 6นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น97 79ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ หรือ6มี2ตัวนะท่านผู้ชมหรือจะเป็น6 2 2 6ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็น2 9 9 2ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ6 6 7นะท่านผู้ชม6 6หรือจะเป็น99หรือจะเป็น6 2 2 6 6 7 7 6ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคนที่ดวงเฮงที่เข้ามาดูในคลิปนี้ นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วเราให้ถูกทั้งบนและล่างนะท่านผู้ชมสำหรับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงงวดนี้ก็ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้รวยกันยกช่องนะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีมีโชค มีเงินมีทองมีความรักที่สมหวังนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ